เลยว่าจะต้องเรียนโครงงานกับสองจะต้องเลือกภาษาที่สองภาษาใดภาษาหนึ่ง ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมตินักเรียนเลือกภาษาจีนม หนึ่ง เทอมที่หนึ่งเลือกจีนหนึ่ง บังคับในตัวว่าขึ้นเทอมสองต้องเรียนจีนสอง ขึ้นม สอง เรียนญี่ปุ่นไปโทษทีขึ้นม สอง จีนมันเบื่อแล้วเรียนลาวดีกว่าต้องเรียนลาวหนึ่ง เลยว่าจะต้องเรียนโครงงานกับสอง จะต้องเลือกภาษาที่สอง ภาษาใดภาษาหนึ่ง ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมตินักเรียนเลือกภาษาจีนม หนึ่ง เทอมที่หนึ่งเลือกจีนหนึ่ง บังคับในตัวว่าขึ้นเทอมสองต้องเรียนจีนสอง ขึ้นม สอง เรียนญี่ปุ่นไปโทษทีขึ้นม สอง จีนมันเบื่อแล้วเรียนลาวดีกว่าต้องเรียนลาวหนึ่ง เทอมที่สองต้องเป็นลาวสอง ขึ้นม สาม เบื่อจีนเบื่อลาวเขมรดีกว่าก็เป็นเขมรหนึ่งและเขมรสอง เข้าใจนะครับโอเค ได้กี่กลุ่มนะครับสองกลุ่มรวมสิบวิชาแล้วต่อไป กลุ่มสุดท้ายนี่น่าสนใจมาก โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย เป็นโรงเรียนเดียวในประเทศไทย ที่ได้รับประกาศชื่อว่าเป็นโรงเรียนหลักสูตรดีเด่นของประเทศ เรียกว่า สี่พัน คน สี่พัน หลักสูตร หมายความว่า นับจากสิบวิชาแรกไปแล้วลูกอยากเรียนอะไรเลือกได้ตามใจชอบอีก สี่พัน วิชา เลือกเสรี กลุ่มวิชานี้เขาเรียกว่าสาระเพิ่มเติม เช่น อยากเรียนวาดเขียนก็เลือกวาดเขียนอยากเรียนขับร้องก็ขับร้องเกษตรเอาเกษตรก็ได้ อยากเรียนวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็จะแยกย่อยไป เรียนเรื่อง อะไรล่ะ โลกดาราศาสตร์ก็เลือกไปเคมีก็เลือกไปอะไรก็เลือกได้เยอะแยะมากมาย เลือกได้เยอะแยะมากมายตรงนี้เองที่บอกว่าเลือกตามความสนใจและความถนัด เข้าใจนะครับ ยกเว้นทีนี้ยกเว้นฟังดีๆทีนี้ฟังดีๆลูกที่อยู่ห้องคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ห้องพิเศษ จะไปเลือกอื่นๆไม่ได้นอกจากวิทย์กับคณิตเท่านั้นขีดเส้นบล็อกไว้ให้เรียบร้อยก่อกำแพงหกชั้นบล็อกเอาไว้ห้ามหนีให้เลือกตรงนี้บังคับ เข้าใจไหมครับ ลูกก็เลยจะเครียดหนักเข้าไปอีกเพราะถูกบังคับ ห้อง ไอ อี พี ก็จะมีกำแพงหนาๆมากั้นเอาไว้เลือกภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ อันอื่นได้บ้างนิดหน่อยแต่ภาษาอังกฤษเป็นหลักกำแพงบล็อกเอาไว้ ลูกทั่วไปเลือกเลยครับตามสบายเหมือนเราไปเที่ยวตลาดคลองถม อยากซื้อหวีซื้อกิ๊บตามสบาย ห้อง gifted ให้ไปเที่ยวได้เฉพาะบิ๊กซี นะครับ ห้องวิทย์คณิตให้ไปเที่ยวได้เฉพาะอะไรนะที่เปิดเมื่อวานที่อุบล เส้นทันนะประมาณนั้นนะ เลือกได้ตามนั้นนะห้ามไปเลือกที่อื่น ไปแปดเที่ยวก็ไปเซ็นทรัลไปอีกที่เซ็นทรัลตื่นเช้าแล้วนะไปไหนแม่เซ็นทรัล เหมือนกันเลยเรียนอะไรวิทย์เรียนอะไรคณิตเรียนอะไรอยู่อย่างนั้น เข้าใจหรือยังครับ เพราะฉะนั้น ลูกท่านที่เรียนอยู่ห้องปกติจึงถือว่าเป็นกลุ่มพิเศษที่โชคดีกว่าใครๆคำว่าที่โชคดีกว่าใครก็คือหลักสูตรนี้ มีโรงเรียนเดียวในประเทศไทยคือศรีสะเกษวิทยาลัย ผมกำลังจะทำงานวิจัยส่งเสริมให้คุณครูที่ทำเรื่องหลักสูตรทั้งหมด มีวิทยาฐานะเพิ่มขึ้น เร็วๆนี้ เพราะนี่คือจุดเด่นของโรงเรียน ไปแสดงที่ไหนที่ไหนก็ตามทั่วประเทศ สี่พัน คน สี่พัน หลักสูตรศรีสะเกษวิทยาลัยจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนอื่นทำไม่ได้เพราะอะไร หนึ่งครูมีจำนวนน้อยเปิดไม่ได้ที่โรงเรียนนี้ มีครูที่เราจ้างมาเพื่อให้มาดูแลเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณปีละสี่สิบคน มากกว่าบางโรงเรียน เฉพาะที่จ้างมา หลายสิบล้านครับ คุณครูประจำการณเวลานี้มีหนึ่งร้อยหกสิบครูจ้างอีกสี่สิบกว่า รวมสองร้อยกว่าคน ไม่รวมเจ้าหน้าที่แลบบอยเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์เจ้าหน้าที่อื่นๆที่มาบริการระบบ อีกจำนวนประมาณสามสิบคนน่าจะได้ จึงเป็น ขนาดที่ใหญ่มากเพื่อดูแลลูก ด้วยเหตุนี้กำลังจึงทำให้ลูกๆหลานๆหลายคนอยากมาเรียนที่นี่แต่ผมเชื่อว่าก่อนจะมาเรียนไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเป็นยังไงเพราะผมยังไม่ได้พูดผมจึงอยากให้ทุกคนฟังไปพร้อมๆกัน วันนี้ หลังจากรับมอบตัวเสร็จ จะมีกระบวนการในการลงทะเบียนเรียน ที่นี่ ไม่มั่นใจว่าเป็นโรงเรียนเดียวในศรีสะเกษหรือไม่ นักเรียนไม่ต้องไปเขียนบัตรลงทะเบียนยื่นที่ครูแต่ทุกคนจะเปิดโทรศัพท์มือถือลงทะเบียนออนไลน์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และหมดเขตลงทะเบียนพรุ่งนี้ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง การลงทะเบียนเรียนที่นี่ใช้วิธีลงแบบออนไลน์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ลงวันนี้หมดเขตพรุ่งนี้ไม่ลงทะเบียนเรียนถือว่าไม่เรียน ก็จะไม่จบ
เรารู้หรือยังว่าจะลงอะไร
อย่าลืมนะครับลงทะเบียนเรียนลงได้สามกลุ่มหนึ่งวิชาบางเออโทษวิชาพื้นฐานเนี่ยแปดวิชาระบบมันจัดการให้ท่านหมด สองโครงงานระบบมันก็จะให้ท่านเลือกว่าเอาอะไรโครงงานเกี่ยวกับอะไร สามภาษาที่สองระบบก็จะให้เลือกว่าเลือกภาษาอะไร สี่ไปเลือกสาระเพิ่มเติมอยากเรียนอะไรเพิ่มเติมก็เลือก เครื่องมันจะจัดการให้เราแล้วก็รายงานผลออกมาเป็นคนๆว่าลูกของท่านหมายเลขนี้รหัสนี้เลขประจำตัวนี้ ได้เลือกครบหรือยังถ้าไม่ครบโรงเรียนก็จะเริ่มติดตามว่าทำไมจึงไม่เลือก ติดตามแล้วก็จะมีเงื่อนไขสองข้อหนึ่งก็เรียนไปแต่ปีหน้าหนูต้องเรียนมากกว่าเพื่อน สองให้เลือกใหม่ เพราะม หนึ่ง นี่จะอาจจะอนุโลมแต่ก็จะน้อยนะครับ วันนี้ลูกทุกคนต้องกล้าที่จะเลือกพ่อแม่ถ้าอยู่ได้ด้วยก็จะดีนะครับให้เขาเลือกเดี๋ยวอีกผมจบจะมีวิชาการขึ้นมาอธิบายวิธีการเลือกวิชาเรียน โทรศัพท์มือถือ ที่เข้าอินเทอร์เน็ตได้ มีไหมครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ ขึ้นไปบนอาคารจะมีอินเทอร์เน็ตรออยู่ตรงไหนก็ได้หรือไปร้านอินเทอร์เน็ตหรือไปที่บ้านพ่อแม่รวยอยู่แล้วครับสบายมาก ที่โรงเรียนนี้ ผมมีนโยบายให้ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั่วทุกตารางนิ้วอยู่ตรงไหนก็เล่นเน็ตได้ ผลกระทบก็คือนักเรียนสกวเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นว่าเล่นเลย มันเอารุ่นที่มันแชทได้ นะแต่ว่าในความคิดผมนี่มันไม่จำเป็น เครื่องสามหมื่นกับเครื่องแปดร้อยพ่อโทรมาก็เสียงเดิม แม่โทรไปก็เสียงเดิม ส่วนใหญ่มาโทรออกรับเข้าแล้วก็เล่นเกมแชทหาเพื่อน แล้วก็เอามาเพื่อนนั่งอยู่นู้นเรานั่งอยู่นี่ก็แชทหากัน มึงเห็นอย่างเดียวนี่ กูนั่งแนมมึงนั่งแนมหาอย่างไปมาไปมาแป๊ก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 อยู่พ่อแม่ก็จ่ายตังจ่ายตังคนรวยก็บริษัทอินเทอร์เน็ตบริษัทโทรศัพท์รวยไป เข้าใจวิธีเรียนนะครับ เรื่องต่อไปครับ เรื่องการขอย้ายห้องเรียน ผอ.คะ ลูกดิฉันมันอยู่หนึ่งทับแปด เพื่อนรักกันมากอยู่หนึ่งทับเก้า ขอย้ายจากหนึ่งทับแปดไปหนึ่งทับเก้ามันจะได้อยู่ด้วยกัน ตอบคำถามผมได้ผมจะให้เปลี่ยน ถ้าเพื่อนสอบจุฬาได้ ลูกท่านรับประกันไหมว่าจะสอบจุฬาได้ ตอบคำถามนี้ได้ผมจะให้เปลี่ยน ผมเป็นลูกบ้านนอก อยู่บ้านเพชรตำบลลังแร้งอุทุมพรพิสัยห่างนี่ไปประมาณยี่สิบกว่ากิโล มาโรงเรียนวันอาทิตย์ตอนบ่ายพ่อเอา ผ้าขาวม้าพับ เอาจักรที่บ้านมีจักรตัวหนึ่งเย็บตุ๊ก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 เอาข้าวสารใส่มัดปากเป็นถุงข้าวสารแบกแล้วเดินด้วยเท้ามายี่สิบกิโล มาถึงเทข้าวสารเสร็จปุ๊บดึงพรวดไปเป็นผ้าขาวม้าอาบน้ำต่อ มาคนเดียวหัวเดียวกับเทนนิสมานั่งตรงไหนก็ตรงนั้นไม่มีสิทธิ์ขยับ ครูให้อยู่หนึ่งทับสามก็หนึ่งทับสามไม่มีสิทธิ์ขยับ แล้วก็มาจากบ้านนอกคนเดียวนั่งอยู่มองไปมีแต่เพื่อนในเมืองคนขาวขาวผมดำๆอยู่คนเดียว ตัดผมพ่อก็เอากรรไกรตัดให้ บ้านเราสมัยก่อนเรียกว่าทรงกระโปง ตัดข้างๆก่อนแล้วก็ตัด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 มันก็เป็น ปวกกัดใช่ไหมครับเป็นเลยเพื่อนก็หัวเราะ บักบ้านนอกบักบ้านนอก บักเลบักเลบักอ้วนบักอ้วนบักเตี้ยบักเตี้ย แล้วแต่มันจะพูด ผมก็ไม่มีสิทธิ์ขยับนะครับเพราะไม่มีเพื่อน แต่ผมก็สามารถเรียนได้ ได้คะแนนดีสุดท้ายมาเป็นผอ.สกว.ลูกท่านวันนี้ถวิลหาเพื่อนอยากย้ายห้องไปอยู่กับเพื่อน โตขึ้นไปเรียนมหาวิทยาลัยจะเอาเพื่อนไปด้วยได้ไหม ถ้าสอบได้มหาวิทยาลัยขอนแก่นและเพื่อนสอบไม่ได้จะไปร้องกับใคร ถ้าสอบได้คนละมหาวิทยาลัยจะเรียนอย่างไร ผมจึงคิดว่าผมโชคดีที่อยู่คนเดียวไม่ต้องมีเพื่อนมาแต่ผมได้เพื่อนใหม่เยอะแยะเป็นความโชคดี แต่ถ้าท่านจะตามใจลูกย้ายไปอยู่ห้องที่มีเพื่อนท่านกำลังลงโทษลูกอย่างร้ายกาจ เพราะลูกจะไม่มีเพื่อนอื่นอีกนอกจากเพื่อนที่เขารักกัน เข้ากลุ่มก็เข้าไม่ได้ เพราะเข้าแต่กลุ่มกับเพื่อนตัวเอง โตขึ้นเขาจะช่วยตัวเองไม่ได้ถ้าไม่มีเพื่อนไปคอยช่วยขอความกรุณาอยู่แล้วอยู่เลย วันนี้จึงไม่รับเรื่องขอเปลี่ยนห้อง บางคนหนักกว่านั้นอีกครับ มันได้ห้องปกติแต่มันเก่งอยู่ดิ ขอเปลี่ยนไปห้อง ไอ อี พี ว่าสันว่า หนักกว่านั้น ให้เปลี่ยนนะครับท่านอยู่ห้องปกติโชคดีที่สุดแล้วเพราะนี่คือห้องพิเศษที่ผมไม่เคยบอกใครมาก่อน ผมจะไม่ให้ท่านรู้เพราะถ้ารู้แล้วลูกก็จะไปคุยว่าเราอยู่ห้องพิเศษ ผมก็เลยจะไม่บอก เอ๊ะหรือบอกไปแล้ว <laughs> บอกไปแล้วนะ เรื่องต่อไปครับ ขอเรียนว่า วันนี้ท่านจะได้อะไรบ้าง วิธีการมอบตัวเนี่ยผมขอข้ามมานิดหนึ่งนะครับ หนึ่งทับหนึ่งจะเริ่มจากทางนู้น ถึงหนึ่งทับเจ็ดตรงนี้ ทับแปดจะเริ่มทางนี้ไล่ไปถึงทับสิบสามมีทั้งหมดสิบสามห้องเรียนณเวลานี้ก็ห้องเรียนละประมาณห้าสิบคน เป็นกี่ร้อยก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเนาะ เขาจะเรียกท่านตามเลขที่เข้าไปก็เข้าป้ายหลักก่อน แล้วก็นั่งเก้าอี้ พอเสร็จเก้าอี้หนึ่งเลื่อนขวาครับเลื่อนขวานะครับไปเก้าอี้สองเก้าอี้สามเก้าอี้สี่เก้าอี้ห้าเริ่มต้นจากรับตรวจเอกสาร มีอะไรบ้างให้เขาตรวจ ท่านไม่มีอะไรอย่าตกใจ มีปัญหาปรึกษาปริญญา ผมช่วยท่านได้ทุกเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องเงิน ไม่มีให้มาบอกผม ผมจะผ่อนผันให้ บ่แม่นให้ยืมเลย ดีใจเบิดกูได้ยืมแล้วจะผ่อนผันให้ก่อน แต่ถ้ามีแล้วก็ต้องจ่ายนะครับ ไม่ใช่ไม่จ่ายผ่อนผันก่อนเพราะเอาเงินไปซื้อเลขก่อนไม่ได้ ต้องจ่าย ท่านจ่ายที่หนึ่งจ่ายที่สองจ่ายไปจ่ายมาเสร็จเงยหน้าขึ้นไปสองป้ายสุดท้ายมันจะมีคำว่ารับเงิน ท่านจ่ายให้โรงเรียนเสร็จโรงเรียนก็มีน้ำใจดีมากครับจ่ายให้ท่านคืน วันนี้ท่านจะได้รับเงินคืน สองรายการดังนี้ครับ โต๊ะที่หนึ่งก่อนจะจบท่านจะได้รับสองร้อยสิบบาทเป็นซองที่หนึ่ง ท่านนะครับ เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียน สมมติเอ้ยซื้อปากกาดินสอซื้อยางลบไม่หมดหรอกสองร้อยสิบบาท ไปตลาดคลองถมซื้อยังไงก็ไม่หมด นะ อุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียน
ซื้อบัตรเอแค
โต๊ะสุดท้าย มีป้ายอีกรับเงินค่าชุดนักเรียน วันนี้ท่านจะได้เงินไปอีกสี่ร้อยห้าสิบบาท เอาไปซื้อชุดนักเรียน บางคนซื้อผ้าหนาหน่อยได้ชุดเดียว บางคนซื้อผ้าบางหน่อยได้สองชุดสามชุด คำว่าชุดนักเรียนหมายถึง แล้วแต่ท่านจะซื้อ ซื้อกางเกงทั้งหมดได้ไหมได้ ซื้อเสื้อทั้งหมดเลยได้ไหมสี่ร้อยกว่าบาทได้ ซื้อเข็มขัดอย่างเดียวได้ไหมก็แล้วแต่ ซื้อเลยครับไม่บังคับแต่มาโรงเรียนขอให้มีชุดก็แล้วกัน เข้าใจไหม ซื้อชุดวอร์มได้ไหมไม่ต้องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไป สรุปว่าวันนี้ท่านจ่ายอะไรไปก็จ่ายเสร็จแล้วก็ได้รับคืนตั้งหกร้อยหกสิบบาท น่ามาเรียนมากเลย ยังไม่พอ หกร้อยหกสิบยังไม่พอ วันนี้ในใบคู่มือท่านก็จะมี อะไรนะบัตรบอกเบอร์เสื้อใช่ไหมครับ ปีนี้เป็นปีแรกตามนโยบายของผมสกวจะไม่น้อยหน้าใคร เพราะผมประกาศนโยบายไปว่าแจกฟรีสี่รายการ หนึ่งเสื้อโปโลปีนี้แจกฟรีม หนึ่ง สองเสื้อยืดสีแข่งกีฬาแจกฟรีไม่ต้องซื้อ สามกางเกงวอร์มไม่ต้องซื้อให้ฟรี และสี่กระเป๋านักเรียนตราสกวแจกฟรี เอ๊ะสรุปว่ามาจ่ายหรือมาเอาวันนี้ <laughs> มาเอาเนาะ ได้รับเงินคืนหกร้อยหกสิบและแจกฟรีอีกสี่รายการ ยกเว้นทีนี้ยกเว้น โรงเรียนมีกิจกรรมพิเศษ สอนว่ายน้ำในวิชาพละศึกษา มีสระว่ายน้ำชุดว่ายน้ำต้องซื้อเอง โดยโรงเรียนมีแบบมาตรฐานให้ ต้องซื้อผ่านโรงเรียนเพราะเราจะมีแบบมีชุดให้ว่าจะดูตามนี้ถ้าไปซื้อตามร้านอาจจะเล็กไป ตูดแหลมไป มันก็จะดูไม่สวยโรงเรียนก็เลยจะควบคุมมาตรฐานการผลิต มันมีหมวกมีชุดมีกางเกงของเขานั่นแหละครับ เสร็จกระบวนการทั้งหมดนี้แล้ว ท่านจะผ่านประตูด้านนี้ห้ามออกด้านนี้นะครับให้ออกประตูนู้นไปรับ แนวปฏิบัติการปฐมนิเทศเป็นเอกสารหนึ่งชุด อยู่ข้างหลังยังไม่ได้แจกท่านเพราะจะแจกตอนสุดท้ายเกรงว่ามันจะไปสับสนเอาไปมอบให้เขาอีกมันจะยุ่ง เลยให้ไปรับสุดท้ายรับแล้วก็เดินไปที่อาคารหนึ่ง ขึ้นไปห้องอาคารหนึ่งเรียกว่าห้องบริการไปแจ้งชุดว่ายน้ำ เข้าใจนะครับ ไปแจ้งชุดว่ายน้ำว่า เขาจะดูตัวว่าโอ้อันนี้ต้องใส่ชุดเบอร์สามเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์ S เบอร์ M แล้วแต่ เพราะเด็กไทยปัจจุบันนี้บางคนก็ตูดใหญ่ ก้นใหญ่เริ่มเทิมอ้วนกินไก่มากกิน เค เอฟ ซี บางคนก็จ่อยเป็นหนูซิงอยู่เท่าแขนอยู่ก็มี ก็เลยไปดูชุดนะครับ ชุดว่ายน้ำนี่ตกแล้วก็ชุดหนึ่ง เอ่อเท่าไหร่นี่ห้าร้อย สำหรับนักเรียนชายเจ็ดร้อยสำหรับนักเรียนหญิงเอาแล้วเงินที่ให้ไปมันจะเหลือแล้วเนี่ย จ่ายกันไปจ่ายกันมาเนาะป้านหมอลำบูรับมาจ่ายไป จ่ายเพิ่มหน่อยนะครับวันนี้ วันนี้เนี่ย ท่านทั้งหลายถือว่าเป็นคนโชคดีการจ่ายเงินบ้างอะไรบ้างเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อ่าจ่ายอีกแล้วเหรอครับ อ๋อห้องโสตอ๋อโทษทีที่ว่าเมื่อกี้ให้ไปอาคารหนึ่งไม่ใช่ให้ไปห้องนี้ครับเนี่ยห้องที่มองเห็นใกล้ๆกันเนี่ยกระจกเนี่ย ออกประตูแล้วก็เลี้ยวเข้าห้องนี้เลยนะครับห้องใกล้ๆเนี่ยห้องโสต อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อพูดเรื่องเงินแล้วอีกนิดหน่อย วันนี้ ท่านมอบตัวกับผมผมรับลูกเป็นลูกผมคุณครูทุกคนรับเหมือนกับที่ผมรับ แล้วยังไม่พอครับ โบราณถือว่าเมื่อมาอยู่กับบ้านกับเมืองต้องฝากผีฝากไข้ ท่านมาอยู่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยขอความกรุณาทุกท่านฝากลูกทุกคนเป็นลูกของเจ้าพ่อชุมพลวิเศษ เป็นลูกของพระพุทธสิริมหาชุมพล ไปฝาก วันที่สิบเอ็ดผมจะไปกราบไปส่งน้ำไปบอกกล่าวทั้งหมดนี้ว่ารับมอบตัวนักเรียนม หนึ่ง แล้วกี่คนม สี่ กี่คนตามบัญชีรายชื่อนี้ฝากให้ท่านอ่านท่านจะอ่านหรือไม่อ่านก็แล้วแต่ เพราะเรามันเป็นความเชื่อ แต่ว่าถ้าวิธีการจะฝากเฉยๆก็ดูไม่ขลัง ปีที่แล้วช่วงที่ผมมาอยู่ผมก็เลยคิดอุบายอย่างหนึ่งขึ้นมาไม่ใช่ไม่ใช่อุบายหลอกท่านนะแต่เป็นกลอุบายให้เกิดความสุขทางใจ เราก็ผลิตเหรียญเล็กๆขึ้นมาเหรียญหนึ่งเรียกว่าเหรียญพระพุทธสิริมหาชุมพล ขอความกรุณาท่านได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์โดยรับเหรียญนี้ไปด้วยคนละหนึ่งเหรียญ รับไปเลยครับ ส่วนทุกท่านที่รับไปแล้วส่วนใหญ่นะครับก็จะทิ้งเงินไว้ให้โรงเรียนหนึ่งร้อยบาทต่อเหรียญ ผมไม่บังคับว่าท่านจะบริจาคหรือไม่บริจาคแต่ที่ผ่านมาทุกคนรับไปก็จะจ่ายไว้หนึ่งร้อย ไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรไม่บูชาก็ไม่ว่าแต่ควรจะช่วยกัน เข้าใจนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าผอ.บังคับขายเหรียญเลยไม่ใช่ ท่านจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรแต่ทุกคนควรจะช่วยจึงจะสมบูรณ์ในกระบวนการมอบตัว มอบผมแล้วต้องมอบฝากผีฝากไข้ด้วย ตกลงนะครับ ท่านใดไม่มีรับไปก่อนผ่อนส่งทีหลังงวดละสิบบาทสิบงวดก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านแล้วกันฝากไว้นะครับ ก็จะอยู่ห้องนั้นเหมือนกันวัดชุด ว่ายน้ำเสร็จก็ รับเหรียญไปเอาไปไว้ที่หิ้งห้อยคอให้เขาสาธุเถิดอธิษฐานว่าข้าพเจ้าเรียนสกวหนึ่งว่ายน้ำก็ให้ไหลลื่นสะดวกสองมาโรงเรียนก็สมองปลอดโปร่งเรียนเก่งสามให้เจอแต่ครูใจดีอธิษฐานเอาได้ทุกคน ได้ทุกคนแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดคิดว่า มันน้อยเกินไปร้อยบาทผมมีพระใหญ่องค์หนึ่งนะครับ เอาอยู่เหรอ ไม่เอาเนาะเอาแค่นั้นแหละ หลายคนหัวเราะ โอ้โหพูดดีเลย ขายพระด้วยไม่ได้ขายพระนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านช่วยเอาไปอย่างน้อยๆก็เป็นลูกสกวเป็นศิษย์น้ำเงินเหลืองเป็นศิษย์พระพุทธสิริมหาชุมพลเป็นศิษย์ผอ.สกวเป็นศิษย์โรงเรียนเราเราก็จะมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจท่านไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรถ้าท่านช่วยก็จะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครปฏิเสธนะครับ สุดท้ายครับ วิธีการลงทะเบียนวันนี้อะไรบ้างได้อะไรอ๋อ สมุดและหนังสือ วันที่หนึ่งพฤษภาคม หนึ่งพฤษภา มาโรงเรียนเพื่อปฐมนิเทศ วันนั้นจะมอบหนังสือเรียนให้ เฉพาะส่วนที่จำเป็น ส่วนที่เกินจากนั้นไปท่านซื้อเองนะครับ เช่นอยากได้หนังสือจากประเทศสิงคโปร์เป็นหนังสือคณิตศาสตร์ดีๆก็ซื้อให้ลูกตามใจหนังสือสำนักพิมพ์ซื้อเองโรงเรียนจะมีหนังสือกลางให้ ส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้ในวิชาแปดวิชาหลัก นะครับ ทีนี้ในวันนั้นก็จะมีสมุดมาจำหน่ายด้วยสมุดนี้ต้องซื้อ แล้วแต่ว่าใครจะจดทั้งเทอม หนึ่งโหลสองโหลห้าเล่มสามเล่มก็ซื้อตามใจเป็นสมุดตราโรงเรียน นะครับวันที่หนึ่ง ยังไงก็ได้ลงทุนแล้วก็ลงทุนอีกหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้การลงทุนคือการสร้างคนคนหนึ่งเชื่อว่าจบสกวแล้วดีทุกคนครับเนี่ยศิษย์สกวดีทุกคนนอกจากจะรูปหล่อแล้วเสียงดีแล้วก็น่ารักพูดจาดีนะขายพระก็คล่องประมาณนี้นะครับ <laughs> วันที่หนึ่ง มาโรงเรียนเพื่อจะ ปฐมนิเทศเพื่อจะรับหนังสือโอ้เสื้อ เสื้อสีรายการเมื่อกี้ นะ เสื้ออะไรบ้างอะ เสื้อโปโลเสื้อสีกางเกงวอร์มและกระเป๋าแจกวันที่หนึ่ง ตอนนี้สั่งไปแล้ว วันที่หนึ่งเขาจะขนมาห้องนี้ก็จะเอามาแจก นะครับ ไม่ต้องเตรียมก็เอาใส่ถุงก็แก็บมามาถึงก็มาใส่กระเป๋าโรงเรียนกลับ ก็จะได้อุปกรณ์ทั้งหมดกลับไป ปีที่แล้วเรียนท่านทั้งหลายว่าสี่รายการนี้ซื้อทั้งหมดนะครับผู้ปกครองมาเรียนที่นี่แล้วบ่นว่าทำไมต้องจ่ายเงินเยอะ โรงเรียนไม่บริการเลยไม่เหมือนโรงเรียนครูซอด ครูซอดให้ฟรีมีรถรับส่ง ของเราก็ ไม่ค่อยมีปีนี้ก็เลย ขอเทียบชั้นโรงเรียนครูซอดหน่อยแจกฟรีบ้าง แต่เรื่องรถรับส่งเนี่ยเราไม่น่าจะจัดได้นะครับ เพราะว่ามันจะไปรบกวนรถไฟเขาเพราะบางท่านมารถไฟ สุดท้ายจริงๆครับ จากนี้ไปจะมีท่านรองผู้บริการที่ยังตกหล่นผมพูดไม่ครอบคลุมท่านจะมาเพิ่มเติมให้ก่อนจะมอบตัว และในระหว่างมีการมอบตัว ผมและทีมบริหารขออนุญาตแนะนำดังนี้ครับท่านแรกครับท่านรองผู้บริการฝ่ายธุรการวันนี้ท่านจะรับเงินของท่านทั้งหมด ท่านรองไพศาลศิลวณิชครับ ท่านที่สองถัดไปเลยครับท่านรองผู้บริการฝ่ายบริการแอร์ไม่เย็นห้องไม่พอเก้าอี้ไม่พอท่านจะดูแลท่านรองพิสิทธิ์พลาชิตครับ ท่านรองดรพิสิทธิ์พลาชิตท่านที่สามครับดูแลเรื่องระบบวิชาการทั้งหมดเลยลูกจะจบไม่จบหลักสูตรเป็นยังไงท่านรองนิยมรอดเนียมครับ อีกท่านหนึ่งสำคัญมากในโรงเรียนลูกจะประพฤติดีมีความสุขอยู่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบทั้งร่างกายและจิตใจท่านรองกิติพลยศแสงครับ ผมก็ลืมแนะนำตัวไปผมผู้ในการปริญญาผาคำครับ เดี๋ยวท่านจะขึ้นมาเติมเต็มอีกนิดหน่อยก่อนจะมอบตัวอย่างไรก็ตามผมเรียนท่านทั้งหลายว่า วันนี้มาต่างคนต่างบ้านต่างถิ่นต่างสถาน ปัญหาทุกคนจะไม่เหมือนกัน บางคนพร้อมก็จะไหลลื่นโดยสะดวกบางคนไม่พร้อมติดเรื่องนี้ขาดอันนั้นลืมอันนี้อยากได้อันนี้อยากเป็นอย่างนั้นอยากเล่าให้ฟัง บางคนก็บอกจำได้ว่าพี่น้องกันได้ตั้งเฮ้าก็มาทักมาทาย ผมและคณะจะนั่งตรงนี้เดี๋ยวจะจัดเก้าอี้ไว้ให้ไว้สำหรับปรึกษาเท่านั้น ไม่รับฝากนักเรียนเพิ่มไม่รับย้ายห้องไม่รับเปลี่ยนอะไรปรึกษาหารือผอ.วันนี้แม่กับพ่อมันแยกกันอยู่พ่อไปได้เมียใหม่อีกสองคนจะเอาเมียไหนมาก็ปรึกษาได้ผมมีผู้เชี่ยวชาญนั่งด้วยเดี๋ยวจะให้คำปรึกษานะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังวันนี้ขอ เรียนกับท่านเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรองผู้การจะมานำเสนอต่อขอบคุณครับ เลยว่าจะต้องเรียนโครงงานกับสองจะต้องเลือกภาษาที่สองภาษาใดภาษาหนึ่ง ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมตินักเรียนเลือกภาษาจีนม หนึ่ง เทอมที่หนึ่งเลือกจีนหนึ่ง บังคับในตัวว่าขึ้นเทอมสองต้องเรียนจีนสอง ขึ้นม สอง เรียนญี่ปุ่นขอโทษทีขึ้นม สอง จีนมันเบื่อแล้วเรียนลาวดีกว่าต้องเรียนลาวหนึ่ง